เวลาแต่งเพลงถ้าเป็นเพลงแบบบัลลาดผมจะแต่งกับ piano ถ้าเป็นเพลงร็อกก็จะแต่งกับกีตาร์ แต่บางเพลงผมเริ่มแต่งจากการเคาะโต๊ะครับ ตอนเด็กๆหลายๆท่านก็คงจะเคย ร้องเพลงและก็เคาะโต๊ะเล่นกับเพื่อนๆที่โรงเรียน เพลงที่เคาะโต๊ะสนุกคือเพลงที่มี groove หนักแน่นชัดเจน อย่างถึกโป๊ะถึกโป๊ะถึกถึกโป๊ะ สำหรับเพลงร็อกการหยุดเครื่องดนตรีในวงทุกชิ้นเหลือแค่กลองกับเสียงร้อง เป็นลูกเล่นที่ใช้ได้ผลทรงพลังและก็ใช้กันอย่างแพร่หลายในยุค 70 และ 80 อย่างเพลง Come On Feel the Noise ของ Quiet Riot ปี 1983 ซึ่งเป็นการเอาเพลงของวง Slade ในยุค 70s มา cover นะครับ เพลงนี้ตอนผมอยู่ม.5 เคาะโต๊ะสนุกมากครับ <laughs>